ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีบ้านอยู่หลังหนึ่งถูกเอาไปจำนอง แล้วต่อมาก็ถูกขายทอดตลาด และในคืนเดียวกันนั่นเองก็ดันถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลัง โอ้โหคำถามก็คือ แล้วใครกันล่ะครับที่ควรจะได้เงินค่าเสียหายไป วันนี้เราจะมาไขปริศนาทางกฎหมายที่ทั้งซับซ้อนและน่าเห็นใจนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เนี่ยแหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องนี้เลย ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ มันน่าปวดหัวมากๆเลยนะครับว่า ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ในเงินก้อนนั้น เป็นโจทย์ที่ท้าทายมากจริง ๆ เอาละครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปลึกกันกว่านี้เนี่ย เรามาทำความรู้จักกับ สี่ ตัวละครหลักในเหตุการณ์นี้กันก่อนดีกว่าครับ จะได้ไม่งงกัน มีทั้งเจ้าของบ้านเดิม มีเจ้าหนี้ผู้รับจำนอง มีผู้ซื้อคนใหม่ที่เพิ่งประมูลบ้านไป และสุดท้ายคือผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายนั่นเองครับ เอาละครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องวุ่นๆทั้งหมดเนี่ยมันมาจากข้อตกลงทางกฎหมายที่จริง ๆ แล้วเราน่าจะคุ้นเคยกันดีเลยนะ ก็คือเรื่องการจำนองนี่แหละครับ เรื่องมันก็เริ่มแบบนี้ครับ คือคุณดำเนี่ยเขาไปกู้เงินจากคุณแดงมา กู้มา ห้า ล้านบาทถ้วนเลย แล้วก็เอาบ้านหลังนี้แหละครับ ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าจำนองบ้านเอาไว้ ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเป๊ะๆนะครับคำว่าจำนองเนี่ยมันก็คือการที่เราเอาทรัพย์สินของเราอย่างบ้านหรือที่ดินนี้แหละ ไปตราไว้เป็นหลักประกันหนี้เฉยๆนะครับ ย้ำว่าเฉยๆนะ กรรมสิทธิ์ยังเป็นของเราอยู่ แต่มันจะมีภาระผูกพันบางอย่างเนี่ยติดไปกับทรัพย์สินชิ้นนั้นด้วย แต่เรื่องมันไม่ง่ายอย่างนั้นสิครับ เพราะดันมีเหตุให้บ้านหลังนี้เนี่ยต้องถูกเอาไปขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลขึ้นมา โอ้โห ทีนี้ล่ะครับ เรื่องมันเลยซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับเลย โอ้โห แล้วไทม์ไลน์ของเรื่องทั้งหมดนี่คือเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่การจำนองไปสู่การถูกยึดแล้วก็ขายทอดตลาด แต่จุดที่มันพีคที่สุดเลยก็คือ สอง เหตุการณ์สุดท้ายนี่แหละครับ คือการประมูลซื้อบ้านกับเหตุไฟไหม้เนี่ยดันมาเกิดขึ้นในวันเดียวกันเป๊ะๆเลย แล้วจุดนี้แหละครับ คือจุดที่ทำให้เรื่องมันยุ่งเข้าไปใหญ่เลย เพราะว่าในประกาศของเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยดันระบุว่าเป็นการขายแบบปลอดภาระ ซึ่งแน่นอนว่าคนซื้ออย่างคุณม่วงเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเขาจะได้บ้านไปแบบคลีนคลีนไม่มีหนี้สินอะไรติดไปด้วย ใช่ไหมล่ะครับ แล้วในคืนเดียวกันนั่นเองครับ คืนที่เพิ่งจะประมูลบ้านกันไปหมาดๆเลย ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ที่เปลี่ยนข้อพิพาทเรื่องบ้านเนี่ยให้กลายไปเป็นข้อพิพาทเรื่องเงินค่าเสียหายแทน คือบ้านที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ ถูกทำลายลงจากอุบัติเหตุจนวอดวายไปหมดเลยครับ เพราะมีคนขับรถบรรทุกประมาทพุ่งเข้ามาชน สิ่งที่มันเหลืออยู่ตอนนี้ มันเลยไม่ใช่ตัวบ้านอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นสิทธิ์ในการไปไล่เบี้ย ไปเรียกร้องค่าเสียหายจากคนที่ก่อเหตุนั่นเอง ทีนี้แหละครับ พอตัวบ้านมันไม่มีอยู่แล้ว แต่มีเงินค่าสินไหมทดแทนก้อนหนึ่งเข้ามาแทนที่คำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาทันทีเลยว่า แล้วใครล่ะ ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์ในเงินก้อนนี้ และนี่คือจุดปะทะกันของเรื่องเลยครับ คือต่างฝ่ายต่างก็อ้างสิทธิ์กันเลย ฝั่งคุณม่วงก็บอกว่า เฮ้ย ผมคือเจ้าของคนปัจจุบันนะ ซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ในขณะที่คุณแดงก็บอกว่า เดี๋ยวก่อน ผมเป็นผู้รับจำนองเดิมนะ นี่ยังไม่ได้คืนเลย คือต่างคนต่างก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นมากๆเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ คือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันในส่วนต่อไปนี้ ว่าระหว่างเจ้าของคนใหม่ที่เพิ่งซื้อมา กับเจ้าหนี้คนเก่าที่มีสิทธิ์อยู่เดิม กฎหมายจะเข้าข้างใคร ให้สิทธิ์ใครก่อนกันแน่ เอาล่ะครับ ถึงตรงนี้เราจะมาเจาะลึกหลักกฎหมายที่เป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะใช้ไขปริศนานี้ได้ นั่นก็คือหลักการที่เรียกว่าการช่วงทรัพย์ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจคอนเซปต์แรกก่อน นั่นคือคำว่าทรัพยสิทธิ คือการจำนองที่ไปจดทะเบียนอย่างถูกต้องเนี่ยมันถือเป็นทรัพยสิทธิชนิดหนึ่งพูดง่ายๆก็คือสิทธินี้มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับตัวคนที่เป็นเจ้าของนะครับ แต่มันผูกติดอยู่กับตัวบ้านเลย มันเหมือนเป็นสิทธิที่สิงอยู่กับบ้านหลังนั้นโดยตรงเลยครับ ซึ่งหลักการนี้มันชัดเจนมากๆเลยครับ กฎหมายบอกไว้เลยว่า แม้บ้านจะถูกขายทอดตลาดไปเป็นของคุณม่วงแล้วเนี่ย สิทธิจำนองของคุณแดง มันก็ยังคงติดไปกับบ้านหลังนั้นอยู่ดี การขายทอดตลาดมันเลยไม่ได้ลบล้างสิทธิ์ของคุณแดงออกไปเลยแม้แต่น้อย และนี่แหละครับ คือพระเอกของเรื่องนี้เลย การช่วงทรัพย์ หลักการนี้จะอธิบายให้เราฟังว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับสิทธิ์ของคุณแดง ในเมื่อตัวบ้านที่เป็นหลักประกันเนี่ยมันถูกทำลายหายไปแล้ว แล้วการช่วงทรัพย์เนี่ยมันทำงานยังไง ลองนึกภาพตามนะครับ ตอนแรกสิทธิจำนองของคุณแดงเนี่ยมันเกาะอยู่กับตัวบ้านใช่ไหมครับ ทีนี้พอบ้านถูกไฟไหม้วอดไปเลย แล้วมีเงินค่าสินไหมทดแทนเข้ามาแทนที่ กฎหมายบอกว่าสิทธินั้นนะครับ มันจะกระโดดหรือย้ายจากซากบ้านไปเกาะอยู่ที่เงินค่าสินไหมก้อนนั้นแทน โดยอัตโนมัติเลยครับ และนี่ก็คือคำตอบของปริศนาทั้งหมดครับ ชัดเจนเลยว่าตามหลักกฎหมายแล้ว คุณแดงซึ่งเป็นคู่รับจำนอง คือคนที่มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าสินไหมทดแทนก้อนนั้นไปก่อนครับ สรุปให้เห็นภาพชัดๆ อีกทีนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าสิทธิจำนองของคุณแดงเนี่ยมันเป็นสิทธิจำนองแบบทรัพยสิทธิ คือมันเป็นสิทธิที่เกิดขึ้นก่อน และมีผลผูกพันตัวทรัพย์โดยตรง มันเลยไม่หายไปไหน แม้จะมีการขายทอดตลาด และพอตัวบ้านที่เป็นหลักประกันมันถูกทำลายไป สิทธินั้นมันก็แค่ย้ายที่ด้วยหลักการช่วงทรัพย์ ไปอยู่ที่เงินค่าสินไหมแทนนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้คำตอบกันไปแล้วนะครับว่าใครมีสิทธิ์ในเงินก้อนนั้น แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ มันยังมีคำถามสุดท้ายที่น่าคิดต่อไปอีกว่า แล้วคุณม่วงล่ะ ที่ซื้อบ้านมาโดยสุจริตแท้ๆ แล้วก็ต้องเสียเงินไป เขาจะไปเรียกร้องความเสียหายของเขาจากใครได้บ้าง ซึ่งนี่ก็เป็นอีกปมกฎหมายหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวครับ